พี่น้องจ้าพอดีมาเจอช้างจ้าเจอช้างให้ยังไงคะเพื่อจะเอาเลยใช่ไหม
เออ ดีมาเลยยื่นมาเลย
เฮ็ดจังไดคะ
ยื่นมาสำนันนะเพิ่นหยิบเอาครับ
โอ้ โอ้ค่ะนี่ไงคะเอาค่ะค่ะเอาไหมคะเอาค่ะอ๋อนี่ค่ะ โอ้โห เล็กๆน้อยๆนะคะเนาะเศรษฐกิจบอดีค่ะโอ้
ครับเอาหอมแก้มเนี่ยหอมแก้ม เย็นแก้มมาเมื่อกี้หอมให้เบิ่ง
บ๊ายบายบ๊ายบายอุ้ยบอกกล้า
บ่หอมเลย
โมโอ้โหอาจับมือค่ะโอ้ให้โชคให้หมานเด้อจ้าเด้อ
นั่นนั่นนั่นไอ้จับมือก็ได้ ครับ
โอ้มาจากสายคะนี่
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์ค่ะโอ้เจอช้างจ้า
สุรินทร์เสวา
พี่น้องจ้าเจ๊ฝ่ามาเห็นช้างจ้าช้าง ช้างนะคะอันนี้ช้างค่ะ นี่ไงคะช้างค่ะ อืมเห็นไหมคะช้าง ช้างช้างช้าง ช้าง <laughs> เดี๋ยวหลอดทองช้างบ่นี่เดี๋ยวหลอดทองช้างบ่ <laughs> ช้างจ้า โอ้ช้างไอ้เฮียแล้วเฮียแล้วของเพิ่นเฮียแล้วอาหารเพิ่นเฮียแล้ว
สูง บนสูง